สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงเสด็จเยือนเยอรมนีเพื่อทรงเริ่มการเยือนเยอรมนี วัตถุประสงค์ของการเยี่ยมชมได้รับการประกาศอย่างชัดเจนบนเว็บไซต์ของรอยัล เมื่อเสร็จหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพระบรมวงศานุวงศ์แล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จมาตรวจงานด้านวิชาการของสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติตามพระราชประสงค์ และต่อไปพระองค์จะเสด็จมาตรวจพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งอยู่ระหว่างการรักษาและพักฟื้นที่ประเทศเยอรมนี หากพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงหายเป็นปกติแล้ว อาจเสด็จกลับประเทศไทยพร้อมกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก็จะทรงติดต่อกับพระนางสินีนาฏด้วย บางทีกลับไทยก็จะกลับกันหมด นั่นเป็นข่าวดีสำหรับทุกคน
วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9:25 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองซิกมาลิงเงินไปเมืองเทอร์บิงเงินทรงพบศาสตราจารย์เยอร์เกินฮาโฮนฮอชผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์เอเชีย ศาสตราจารย์เยอร์เกินฮาโฮนฮอชนำเสนอเรื่องการขุดค้นทางโบราณคดีสมัยดึกดำบรรพ์เช่นฟอสซิลแอมโมไนต์อายุประมาณ 180 ล้านปีว่ามีชีวิตอยู่อย่างไร เวลา 13:30 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญานายไมเคิลแบล็กกรรมการผู้จัดการสถาบันและนักวิจัยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญาเป็นสถาบันที่มุ่งค้นคว้าและทำวิจัยในลักษณะสหวิทยากรเพื่อทำความเข้าใจหลักการของการรับรู้การกระทำและการเรียนรู้ในระบบอัตโนมัติที่โต้ตอบกับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นจะนำไปใช้ออกแบบระบบปัญญาประดิษฐ์ในอนาคตเช่นหุ่นยนต์ทางการแพทย์หุ่นยนต์เพื่อการเกษตรปัจจุบันสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญามี2วิทยาเขตคือที่เมืองสตุตการ์ดและที่เมืองเทอร์บิงเงิน ที่วิทยาเขตเทอร์บิงเงินมี3แผนกได้แก่แผนกอนุมานจากข้อมูลเชิงประจักษ์แผนกระบบการรับรู้และแผนกประเมินรากฐานทางสังคม โอกาสนี้ทรงฟังการวิจัยเรื่องดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญาใช้การถ่ายภาพเคลื่อนที่ด้านหน้าหรือ Transit Photometry ร่วมกับปัญญาประดิษฐ์พบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ 21 ดวงแต่ละดวงมีขนาดอุณหภูมิและองค์ประกอบของสสารต่างกันและพบหนึ่งดวงที่มีละอองไอน้ำอาจทำให้มีสิ่งมีชีวิตได้ นอกจากนี้ยังใช้ปัญญาประดิษฐ์ร่วมกับวิธีการถ่ายภาพโดยตรง หรือ Direct Imaging ใช้เทคนิคลดความจ้าของดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางลง แล้วถ่ายภาพดาวเคราะห์ที่ปรากฏตัวขึ้นทำให้ตรวจสอบคุณสมบัติของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้มากขึ้น แล้วทรงฟังงานวิจัยเรื่องการพัฒนาระบบเรียนรู้เชิงลึกตรวจสอบด้วยตนเอง ช่วยสกัดข้อมูลจากคลื่นความโน้มถ่วงที่เกิดจากหลุมดำสองหลุม โคจรรอบกัน และรวมตัวกันในที่สุด เพื่อหาคุณสมบัติของหลุมดำ มีเครือข่ายนิวรอนเรียนรู้เชิงลึก ช่วยตรวจสอบความแม่นยำ คลื่นความโน้มถ่วง เป็นไปตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์คือการกระเพื่อมของปริภูมิเวลาไปทั่วเอกภพด้วยอัตราเร็วของแสงคลื่นความโน้มถ่วงทำหน้าที่เป็นพาหะ หรือผู้นำสารสนเทศกิจกรรมอันเกิดจากวัตถุในอวกาศมาสู่โลกได้ อนุภาคนิวทริโนได้รับการยอมรับว่าจะเป็นผู้นำสารสนเทศใหม่อีกรูปแบบหนึ่ง นอกเหนือจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแสงที่เรามองเห็นด้วยสายตา คลื่นวิทยุ รังสี X ที่นักดาราศาสตร์คุ้นเคยกันมาก่อน ผลงานวิจัยนี้ตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการ Physical Review Letters เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2566 สถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา ยังพัฒนากล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เก็บข้อมูลด้านดาราศาสตร์ เพื่อสร้างรูปแบบทางคณิตศาสตร์ และสร้างหุ่นยนต์ช่วยเก็บผลไม้อีกด้วย การดำเนินงานของสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา เป็นการมองไปข้างหน้าทำให้มีความรู้เพิ่มพูน ช่วยพัฒนาวงการฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ให้ก้าวหน้า ต่อยอดไปถึงวงวิชาการต่างๆ และประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง เวลา 18:15 น.เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองโดนาเอสซิงเงิน ทอดพระเนตรจุดกำเนิดแม่น้ำดานูฟ สันนิษฐานว่าเกิดจากตาน้ำที่ผุดขึ้น มีพระราชวังเฟอร์เทนแบกอยู่ด้านข้าง ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ราชวงศ์เฟอร์สเทนแบกสร้างกำแพงล้อมรอบตาน้ำและสร้าง ประติมากรรมสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และบอกทิศทางการไหลของน้ำซึ่งไหลไปทางทิศตะวันออกลงแม่น้ำบลีกักก่อนที่จะไปรวมกับแม่น้ำเบล็กเป็นแม่น้ำดานูฟ แม่น้ำดานูฟเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับ2ของยุโรประยะทางเกือบ 2,800 กิโลเมตรไหลจากป่าดำหรือ Black Forest ในเยอรมนีไปลงทะเลดำหรือ Black Sea ที่ประเทศยูเครนผ่านเยอรมันออสเตรียสโลวาเกียฮังการีโครเอเชียเซอร์เบียบัลแกเรียโรมาเนียมอนโตวาและยูเครนรวม10ประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอเพราะคนที่มีความรู้มากย่อมมีโอกาสมากทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศจะทรงพบกับนักวิชาการนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องต่างๆเพื่อส่งซักถามแลกเปลี่ยนความรู้เป็นประโยชน์นำไปพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวหน้าได้ทันยุคทันสมัย ที่ต้นกำเนิดแม่น้ำดานูฟและจุดสบกันของแม่น้ำบลีกักกับแม่น้ำเรกทำให้ทราบลักษณะทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยาของเขตนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะมีทรัพยากรธรรมชาติ เช่นป่าไม้และภูเขาเป็นแหล่งต้นน้ำ เราควรระลึกและดูแลป้องกันให้เป็นมรดกทางธรรมชาติสืบไป